นี่ดูสิได้แล้ว
เฮ้ยใช่
ฮะ ว่า
นี่เสื้อ
เป็นอะไร
ที่ดูดีกันนานาให้เธอมาใช่ไหม
ใช่เธอจับดีๆสิ นี่
นี่ไหนดูสิ ทรายเธอรู้ไหมว่านี่มันเป็นของปลอม
เฮ้ยพิมพ์
ฉันได้ยินมากับหูเต็มสองหูฉันเลยว่าอันนี้พวกนาดากับหนูดีเขาซื้อมาจากตลาดนะตัวละ199แล้วมาหลอกขายเธอ
พิมพ์ทำไมเธอดูเหมือนไม่ชอบพวกเราเลยอะ
ก็ดูพวกเธอสิ มาแค่วันเดียวก็ทำตัวเป็นที่รักของทุกคน
งั้นถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะ
แบบนี้ได้เห็นดีกันแน่
เพื่อนๆพร้อมยัง โอ้ปุจี โอ้ โอ้ ปุจีปุจีปุจี โอ้ยปุจี โอ้ไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า เริ่มยังเพื่อนๆอาจารย์พิมพ์เธอมาทำอะไรกับ ROV ของฉันน่ะ
ทำอะไรกับ ROV เธอเหรอ วิเปล่าฉันไม่ได้ทำอะไรฉันหน่อยก็แค่แวบเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็มาดูเฉยๆย่า
เฮ้ยพิมพ์เธอมาแอบเล่น ROV ของฉันเหรอตายเลยอ่ะ
เปล่าใครจะไปเล่น ROV ของนาย
เปล่าอะไรล่ะฉันอุตส่าห์นัดเพื่อนมาเล่นเน็กแล้วเพื่อนฉันต้องด่าฉันว่ากากเลยสิ
โดนด่าว่ากากก็สมควรแล้วสิไม่เกี่ยวกับ channel ของนาย
ไม่เกี่ยวอะไรล่ะก็เธอมาแอบเล่น ROV ฉัน
ฉันไม่ได้เล่นซะหน่อย
เธอไม่ได้เล่นแล้วใครจะเล่น
ฮะใครจะเล่นน่ะเหรอ อ๋อ ก็เด็กใหม่แน่เลยพวกเด็กใหม่นั่นน่ะเขาต้องแอบมาเล่นของเธอแน่เลยฉันเห็นเขาแอบมายุ่งกับโทรศัพท์เธอเมื่อกี้อ่ะ
พิมพ์อย่าไปใส่ร้ายเพื่อนใหม่สิ
ฮะใครใส่ร้าย
ก็เธอนั่นแหละเพื่อนใหม่นิสัยดีดีจะตายไม่เหมือนเธอหรอก
ฮะแม่จ้าเพื่อนใหม่เนี่ยเขานิสัยดีเลิศเลอ perfect เลยนะงั้นนายก็ไปหาเพื่อนใหม่เลยสิไม่ต้องมายุ่งกับฉันฉันก็ไม่ได้อยากยุ่งกับนายหรอก
เฮ้ย เสร็จสักที เฮ้ยพิมพ์จะไปไหนอ่ะ
อ๋อเราจะไปส่งการบ้านไง
เฮ้ยฝากส่งหน่อยดิเขาก็หิวมากเลยอ่ะเดี๋ยวเขาไปซื้อข้าวกินก่อนฝากด้วยนะ
ฮะฝากส่งการบ้านได้แหมทีนี้มาใช้ไม่เคยจะชมสักคำ นักเรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ ครูบอกแล้วใช่ไหมว่าการบ้ ครั้งเนี้ยครูจะนับคะแนนด้วย ถ้าใครไม่ส่งนะ ก็ไม่ได้คะแนนเก็บนะ
รอดตัวไป
ถ้าใครไม่ส่งนะก็อดเลยนะ 20 คะแนน แต่ว่ามันมีคนที่ไม่ส่งดูสิทำไมกล้าทำอย่างนี้เนี่ย
ครับยังไม่ส่งเหรอ
เปล่าเราส่งแล้ว
เอาทรายยังไม่ส่งเหรอ
ไม่ฉันส่งแล้ว
เด็กชายปาร์ตี้เธอจะหันไปถามเพื่อนซ้ายขวาทำไมเนี่ยว่าส่งหรือยังส่งหรือยังฮะ
ก็เป็นห่วงเพื่อนนะครับครู
เป็นห่วงเพื่อนครูว่าเธอเป็นห่วงตัวเองก่อนไหม
ฮะทำไมเหรอครับ
ก็เธอนั่นแหละที่ไม่ยอมส่งการบ้านน่ะ
ฮะผมทำเสร็จผมส่งเลยนะครู
ส่งแล้วส่งแล้วแล้วอยู่ไหนเนี่ยมีทุกคนครบทุกคนในห้องเลยยกเว้นเธอคนเดียวอยู่ไหน
พิมพ์
อะไรปาร์ตี้
ก็ที่ฉันฝากเธอส่งการบ้านนะเธอไม่ส่งให้ฉันเหรอ
ไม่ฉันส่งแล้วโอ้ยไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
ส่งแล้วที่ไหนก็ครูบอกไม่ส่งอ่ะนี่เธอแกล้งฉันใช่ไหม
อะไรเนี่ยตี้ฉันบอกไม่แกล้งก็ไม่ได้แกล้งสิ
พิมพ์ฝีมือเธอแน่ๆอ่ะ
อ้าวทรายทำไมพูดอย่างนี้เนี่ย
เอาพิมพ์อยู่ก็แกล้งไออ่ะ
ใช่ทำไมนิสัยแย่แบบเนี้ยไม่เห็นดีเหมือนเพื่อนใหม่สองคนนี้เลย
ใช่ทำไมแย่แบบนี้เนี่ยพิมพ์อ่ะ
เฮ้ย
ใช่
ฮะ
เนี่ยเสื้อที่อยากได้มาเอามาให้แล้วนะ
อุ้ยจริงเหรอไหนไหนอุ้ยได้แล้วว่ะ อุ้ยนี่เสื้อที่อยากได้ อุ้ย เท่าไหร่อ่ะ1,500ใช่ไหม
อ๋อใช่แต่ว่าฉันจ่ายให้หน่อยให้เธอไปก่อนแล้วนะ
เอาเหรองั้นเดี๋ยวฉันโอนให้เธอเลยดีกว่า เลขบัญชี
อ๋อ098
นี่โอนเรียบร้อยแล้วนะอุ้ยขอบใจมากเลยนะเนี่ยถ้าไม่ได้พวกเธอฉันน่ะอดได้เสื้อตัวนี้เลยเนี่ย limited edition เลยนะเนี่ยอยากได้มากเลยอะ
ไม่เป็นไรทรายเพื่อนกันเพื่อนกัน อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะ
อ้าวเคขอบคุณนะ ชอบอุ้ยดูสิได้แล้ว ว่า
นี่เสื้อที่ดูดีกันนานาให้เธอมาใช่ไหม
ใช่เธอจับดีๆสิ
นี่ไหนดูสิ ทรายเธอรู้ไหมว่านี่มันเป็นของปลอม
เฮ้ยพิมพ์ของปลอมอะไร
นี่เธอจ่ายตังค์เขาไปหรือยังฮะ
จ่ายไปแล้วของปลอมอะไรนี่มันตั้งตัวละ1,500เลยนะ
นี่ฉันได้ยินมากับหูเต็มสองหูฉันเลยว่าอันนี้พวกนาดากับหนูดีเขาซื้อมาจากตลาดนะตัวละ199แล้วมาหลอกขายเธอ
พิมพ์ทำไมเธอนี่ปักปั๊มเพื่อนแบบนี้เนี่ยเพื่อนอุตส่าห์ช่วยฉันซื้อมานะ เธอเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทราย
ทำไมนิสัยแย่แบบนี้นะ
ใครไม่ใส่แย่ทราย
โอ้ยก็พิมพ์มาสิใส่ร้ายเพื่อนใหม่อ่ะ
เฮ้ยนายเหมือนเราเลยอ่ะ
จริงเหรอยังไงยังไง
ก็พิมพ์อ่ะแอบเล่น ROV ของเราอ่ะ แล้วก็พอเราจับได้อ่ะก็ไปใส่ร้ายเพื่อนใหม่
เฮ้ยจริงเหรอ พิมพ์อะแย่มากเลยเนาะ
เฮ้ยเราก็โดนเหมือนกันเรื่องส่งการบ้านไง
เฮ้ยไหนๆยังไงตี้
ก็เราฝากพิมพ์ส่งการบ้านพอครูไม่ได้พิมพ์ก็อ้างว่าฝากเพื่อนใหม่อีกทีเนี่ยใส่ร้ายกันชัดๆเลยอ่ะ
โอ้โหจริงๆเลยพิมพ์เนี่ยสงสัยอ่ะจะอิจฉาเพื่อนใหม่
ใช่ใช่ใช่เหมือนกันเลยใช่
ลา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  สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ เฮ้ยทำไมเพื่อนๆถึงมองเราแบบนั้นน่ะ
พิมพ์จะทำเกินไปแล้วนะ
ใช่เธอใส่ลายเพื่อนใหม่
ทำไมเธอต้องทำขนาดนี้ด้วย
ทำไมถึงมาว่าฉันแบบนี้ล่ะนี่ทำเกินไปอะไรแล้วฉันไปใส่ร้ายเพื่อนใหม่อะไรตอนไหน
โอ้โหยังจะมาพูดอีกเรื่องทั้งหมดอ่ะก็เป็นเพราะว่าเธออิจฉาเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมพิมพ์
โอ๊ยอะไรของเพื่อนๆเนี่ยเราไปทำอย่างนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ เฮ้ยเอาเถอะยังไงพูดไปอธิบายไปพวกนายก็ไม่เชื่อฉันอยู่ดีแหละ
ขี้อิจฉา
ทำไมเพื่อนๆต้องว่าเราแบบนี้ด้วยอ่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยชอบเด็กใหม่อ่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้เคยคิดอิจฉาเด็กใหม่ไม่ได้เกลียดพวกเขาสักหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวเด็กหญิงพริมเธอร้องไห้ทำไมอ่ะ
ครูก็จะเป็นแบบเพื่อนๆด้วยใช่ไหมคะครูก็จะบอกว่าหนูอิจฉาก็ใส่ร้ายเพื่อนใหม่ใช่ไหมคะครู
เดี๋ยวนะอะไรคืออะไรอ่ะ
อ๋อครูคะไม่ต้องไปสนใจพิมพ์หรอกค่ะ
ไม่ต้องไปสนใจ
พิมพ์อ่ะขี้ฉาค่ะ
ใช่ขี้อิจฉาขี้อิจฉา
โอ้เดี๋ยวนะ เออนี่มันเรื่องอะไรอ่ะเรื่องหนูดีกับนาดาหรือเปล่า
ใช่ค่ะครูพิมพ์อ่ะใส่ร้ายเพื่อนใหม่ค่ะ
ใช่ใช่
ใส่ร้ายยังไงอะลูก
เริ่มเรื่องแรกเลยนะครูคือผมเอาการบ้านไปฝากพิมพ์ให้พิมพ์ไม่ส่งครูใช่ไหมครับและพิมพ์ก็ไม่ยอมส่งและพิมพ์ก็ไปใส่ร้ายเพื่อนใหม่ครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยว การบ้านเธออยู่เนี่ยปาร์ตี้
เอ้า มันไปอยู่ที่ครูได้ไงเหรอครับ
ก็เรื่องมันมีอยู่ว่า
คุณครูอยู่ไหมคะ คุณครูไม่อยู่เหรอเนี่ย วางไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวนะ
โอ้ จริงเหรอครับครู
จริงสิ ก็ครูเจอสมุดอยู่ในถังขยะ แล้วครูก็เลยไปดูกล้องวงจรปิด ก็เลยเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดไง
เป็นไปได้เหรอ อ๋อครูคะ แต่ว่า พิมพ์เขาใส่ร้ายจริงๆนะคะ เสื้อหนูอะค่ะ พิมพ์อะเขามาใส่ร้ายเพื่อนใหม่ว่าเอาของก๊อฟมาให้หนูอะค่ะ
ก๊อฟไหนไหนเสื้ออะไรมาให้ครูดูสิ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่ครูดูเป็นครูดูเป็นไหน อุ้ย โหทราย นี่ มันของปลอมชัดๆเนี่ยครูเห็นที่ตลาดนัดแบบเนี้ยมัน199นะ
เออถ้างั้น นาดากับหนูดีก็
ได้มาแล้วนาดา199
โห ซื้อมา199ขายไป1,500ได้กำไรแถมเพื่อนยังรักอีกต่างหาก
ปะเอาไปให้ทรายกัน
เฮ้ย พวกนี้จะหลอกทรายเหรอ
เออครูคะแล้ว1,500ที่หนูเสียไปอะคะ
เออคือครูว่านะมันอยู่ที่ใจของอย่างนี้ ถ้าเธอคิดว่าแท้ เธอใส่เธอคิดว่ามัน1,500ละกันเธอจะได้ไม่เสียใจ เอาขึ้นไปจับขึ้นไปจับ
โอ้
199 1,500
ครูเอา1,500หนูคืนมา
ครูครับ แล้วเรื่อง ROV ของผมครับ
นี่ครับ นายคิดดูนะ ฉันน่ะไม่เคยเล่นเกม ROV อะไรของนายนั่นเลยอ่ะ แค่เข้าเกมฉันยังเล่นไม่เป็นเลยอ่ะ แค่กดเริ่มเกมฉันก็ยังทำไม่เป็นเลยอ่ะ แล้ววันนี้หนูยืนยันนะคะครูว่าตอนหนูเข้าห้องมาเนี่ย หนูเห็นตาดากับหนูดีอ่ะ มาทำอะไรก็ไม่รู้ที่โทรศัพท์ครับกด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 อย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูก็แค่แวบมาดูพอหนูแวบมาดูครับก็เข้ามาแล้วก็มาด่าหนูเลยอะค่ะ
เออจริงเหรอ
เออสงสัยจะจริงมั้งครับ
เฮ้ยแบบนี้สงสัยต้องเรียกคุยซะหน่อยละ
ขอโทษค่ะครูหนูมาสาย
อ่ะเดี๋ยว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 นาดาหนูดีมานี่ก่อนจ้ายืนตรงนี้ก่อนนะ
เอ้าเพื่อนๆทำไมมองเราอย่างนั้นล่ะ
นั่นสิ เหมือนเราทำอะไรผิดเลยอะ
เอ้ยไม่จะพูดเลยใจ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 เย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นนั่งนั่งนั่งก่อน ใจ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 เย็นเย็น
หนูดีนาดา นี่ทุกคนรู้ความจริงหมดแล้วนะ
นี่หนูดีนาดาทำไมเธอถึงทำอย่างนี้ด้วยอ่ะ
เออเออหนูก็แค่อยากให้เพื่อนๆสนใจแค่เราสองคนนะคะ
เราไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งพิมพ์นะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองพริม
ค่ะ
ว่าไงล่ะ เธอโกรธเพื่อนหรือเปล่า
ก็ โกรธสิคะ หล่อเล่ ไม่โกรธหรอก
ตกใจหมดเลย
เออ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่อ่ะ เราก็รักกันได้
ดีมากนี่ครูจะบอกให้นะการที่ทุกคนยอมรับไม่ต้องไปทำอะไรแบบนี้หรอกเราแค่มีน้ำใจกันปกติเนี่ยแค่นี้ก็ดีแล้วเข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะครู
ขอบใจนะพิมพ์ที่ไม่โกรธเรา
อ่ะตอนนี้เรื่องทุกอย่างก็จบลงอย่าง happy ending นะเข้าใจกันดีแล้วแล้วก็ไม่ทำอะไรไม่ดีแล้วนะคะ
ครูครับ
อะไร
แล้วคะแนนไม่ส่งการบ้านผมอะครับครู
ครูครับแล้วเอาไม่ผมครับ
โอ้ครูแล้ว1,500หนูอ่ะ
นั่งเรียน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 เวลาเรียนมาก